ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ นี่คือกลุ่มตัวแทนผู้เสียหายกว่า 10 คนนะครับเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับสองสามีภรรยาในข้อหาฉ้อโกงประชาชนและกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับ พฤติกรรมก็คือว่า มีบุคคล ที่อาศัยการสมัครเข้าเรียนหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะครับได้หลอกลวงขอยืมเงินแล้วก็ชักชวนให้เพื่อนสมาชิกที่เรียนด้วยกันเนี่ยนะครับไปลงทุน นะ อันนี้เข้าไปถึงหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีการอ้างว่าเนี่ยจะให้ผลตอบแทนในอัตราที่สูงนะครับจูงใจให้ผู้ที่เสียหายเนี่ยหลงเชื่อปรากฏว่า เชื่อจริงๆครับมีคนเชื่อไป30คนนะครับโอนเงินให้รวมมูลค่าความเสียหายมากกว่า300ล้านบาท ทนายความบอกว่ากลุ่มผู้เสียหายจากการฉ้อโกงของผู้ถูกกล่าวหา2คนนะครับซึ่งเป็น2สามีภรรยาเนี่ยนะครับอยู่ในคอร์ส อบรมพัฒนาศักยภาพ พุ่งตรงไปยังกลุ่มบุคคลที่มีฐานะค่อนข้างดีนะครับโดยใช้ผลประโยชน์จากการทำธุรกิจในการหลอกล่อถ้าหากว่าให้ยืมเงินก็สัญญาว่าจะมีการจ่ายเป็นเงินปันผล4%ต่อเดือนนะฮะซึ่งก็มีหลายคนหลงเชื่อทั้งนี้ก็มีการหลอกว่าบริษัทเนี่ย ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆมาร่วมลงทุนด้วยแต่จะเป็นการลักษณะของการให้กู้ยืมเงินแล้วก็จะจ่ายเป็นผลประโยชน์ตอบแทน ขณะที่ตัวแทนผู้เสียหายกล่าวว่า ตนเองเนี่ยนะครับสูญเงินไปทั้งหมด38ล้านบาทพฤติการเกิดเริ่มแรกเนี่ยผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับใช้ความสนิทแบบเพื่อนครับ คืออบรมกันก็สนิทกันตอนนั้นเริ่มวางใจแล้วนะครับก็ให้เพื่อนพานำทำความรู้จักกันกับครอบครัวผ่านทางน้องสาวครั้งแรกเมื่อปี 2561 เริ่มต้นยืมเงินรายปี ขอยืม 300,000 บาทครับจะนำไปลงทุนกับบริษัทให้ผลตอบแทน 3% จากนั้นครับ ใน1สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับก็ได้นำเงินจำนวน 300,000 บาทพร้อมดอกเบี้ย มาคืนให้ทั้งหมด
ค่ะ
อันนี้ก็สร้างความน่าเชื่อถือหลังจากนั้นก็พยายามเข้ามาตีสนิทพูดคุยสร้างความสนิทสนมกับครอบครัวมากขึ้นแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตนเองแต่ก็มีการยืมเงินมาเรื่อยๆนะครับจาก 300,000 เป็น1ล้านเป็น3ล้านเป็น5ล้านนะครับนอกจากนี้ ยังมีผู้เสียหายซึ่งเป็นแพทย์นะครับถูกหลอกยืมเงินสูญเงินไปกว่า90ล้านบาทด้วย ขณะที่คนอื่นๆเนี่ยนะครับที่โดนหลอกเนี่ยในลักษณะเดียวกันก็โดนกันไปคนละไม่ต่ำกว่า10ล้านบาทครับคุณผู้ชม เยอะมากๆนะครับตอนนี้มูลค่าความเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่า300ล้านแล้วนะครับ
ค่ะรู้หน้าไม่รู้ใจคนสนิทยังทำกันได้ลงคอหลอกลงทุนความเสียหายหลายร้อยล้านบาททีเดียวนะคะ
ครับ